ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีการส่งเสริมเกษตรกรในทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย ให้มีการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ขึ้น เพื่อให้เกษตรกรปลูกพืชที่มีคุณภาพ และสร้างรายได้ สร้างอัตลักษณ์ผลไม้ประจำถิ่น ให้เป็นที่รับทราบโดยทั่วกัน และสามารถต่อรองราคากับท้องตลาดได้อีกด้วย โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการส่งเสริมเกษตรกร ให้รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ อย่างเช่นบ้านหนองผาจ้ำ ตำบลศพป่อง อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่รวมกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้ขึ้น มีสมาชิกกว่า 40 ราย ที่กว่าจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มนั้นไม่ง่ายเลย เพราะสภาพพื้นที่ดินยังขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดองค์ความรู้ในการทำการเกษตร สถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเกษตรกร จึงได้ลงพื้นที่ให้ความรู้กับเกษตรกร ตรวจดิน วิเคราะห์ดิน ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และส่งเสริมเกษตรกรในการใช้ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพของกรมพัฒนาที่ดิน ที่นอกจากจะได้เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดินแล้ว เกษตรกรยังสามารถลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วย
ทาง หน่วยงานต่างๆ ก็จะได้เข้ามาดูแลในส่วนของสถานีพัฒนาดินแม่ฮ่องสอนก็เช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็ได้เข้ามาดูแลในเรื่องของ ให้ความรู้องค์ความรู้ต่างๆ ในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ อบรมให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการดินครับ แล้วก็สนับสนุนปัจจัยด้านต่างๆ ให้แก่เกษตรกรแปลงใหญ่ ซึ่งแปลงตรงนี้คือแปลงใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้บ้านหนองผาจ้ำนะครับ
ครับจากเดิมตัวนี้ครับเป็นพื้นที่ พืชเชิงเดี่ยวนะครับยังไม่มีต้นไม้ต้นอะไรสักอย่างครับผมอย่างเช่นมีถั่วลิสงข้าวโพด มีข้าวมีถั่วแดงมีเผือกหลายๆอย่างนะครับที่ปลูกในสภาพพื้นที่บ้านเรานะครับ ดินตัวนี้ก็ทำให้ดินตัวนี้ก็ชันลากล้านออกไป ทีนี้ก็เรามองในกลุ่มว่า ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆ อาจจะไม่ดินนะครับอาจจะไม่ดีต่อดินของเราอย่างนี้ครับ พืชที่เราจะปลูกก็จะไม่ค่อยดีอย่างนี้ครับเนาะเราเลยตกลงกันว่า มีบริษัทหนึ่ง ที่จะซื้อกับเราแล้วประกันขั้นต่ำอยู่ที่20 บาทเราเลยจะกลุ่มเข้ามา เพื่อที่จะคุยกับกลุ่มว่าเราทำอย่างนี้ดีไหมอย่างเงี้ยครับคือเริ่มแรกก็คือเราทดลองพืชหลายตัวนะครับอย่างเช่นก็คือมีอะโวคาโดอย่างเงี้ยครับเนาะมีลิ้นจี่อะไรหลายๆอย่างแต่ที่โทนแลนดีที่สุดก็คือมีมะม่วงนี่แหละครับ ก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจูงใจให้เกษตรกรทำก็คือว่ามีบริษัทรองรับอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับรายได้ของเกษตรกรที่ผมตรวจสอบในนามของประธานกุลหรือว่าเป็นหมอดินอาสานะครับ ผมตรวจสอบกับสมาชิกว่าดีมาก ข้อขั้นดีมากครับ การต่อรองหรือว่ารายได้ของเขาที่ลงทุนแล้วก็กำไรจะเยอะกว่าต้นทุนที่เราปลูกพืชเชิงเดี่ยวมากอย่างเงี้ยครับ
เกษตรกรแปลงใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้บ้านหนองผาจ้ำแห่งนี้ มีวิธีการดูแลต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ โดยการหว่านปุ๋ยหมักรอบทรงพุ่ม และกลบด้วยเศษตอซางพืช เป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณโคนต้นมะม่วงอีกด้วย ซึ่งเทคนิคการทำเกษตรดีๆแบบนี้ ก็ได้รับมาจากสถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนนั่นเอง
สำหรับการปลูกพืชชนิดอื่นๆนะครับ หลังจากการปรับปรุงบำรุงดินแล้วนะครับ ก็ในการปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ก็จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เกษตรกรต้องรอผลผลิต เพราะว่าต้องรอต้นมะม่วงสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ ในช่วงนั้นเกษตรกรก็จะใช้การปลูกพืชแซมครับ ในลักษณะของตามความถนัดของแต่ละท่านเองนะครับ ก็จะมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มีถั่วแดงหลวง ถั่วลิสงลายเสือ หรือพืชอื่นๆนะครับ ซึ่งพืชเหล่านี้ก็จะเป็นการเสริมรายได้ในช่วงที่รอผลผลิตมะม่วงสู่ท้องตลาดนะครับ อย่างเช่นถั่วลิสงลายเสือ ก็ได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นพืช GI นะครับ
ผมในนามกลุ่มของ ประธานนะครับ ขอขอบคุณพัฒนาที่ดินของแม่ฮ่องสอนนะครับที่ช่วยส่งเสริม เรื่องดินนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยเรื่องผลไม้หลายๆอย่างที่ช่วยเหลือในกลุ่มแปลงใหญ่ของเรานะครับขอขอบคุณมากขอขอบคุณอีกครั้งครับผม
อย่างไรก็ตามกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้บ้านหนองผาจ้ำถือว่ามีการพัฒนาในการปลูกที่ดีขึ้นจากเดิม มีการปลูกแซมในร่องสวนเพื่อสร้างรายได้ และจะเห็นได้ว่าสถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอน ก็ยังยืนหยัดช่วยเหลือเกษตรกรในทุกพื้นที่พร้อมมุ่งเน้นให้เกษตรกร ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร หันมาทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งนอกจากจะส่งผลดีต่อตัวของเกษตรกรเองแล้ว ยังส่งผลดีต่อระบบนิเวศในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย